ตระกูลผลึกหรือ crystal family นะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจัดกลุ่มไอ้พวกผลึกเนี่ยให้ขึ้นอยู่กับรูปร่างแล้วก็สมมาตรของมันของอะตอมของพวกมัน ซึ่ง ถ้าเป็น crystal family เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น 6 ซึ่งก็มี triclinic monoclinic orthorhombic แล้วก็ tetragonal แล้วก็ hexagonal แล้วก็ cubic แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งถ้าเป็น crystal system ถ้าเป็น crystal system เนี่ยจะแบ่งได้เป็น 7 ซึ่งมันก็คือตรง hexagonal เนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น trigonal กับ hexagonal นั้นก็จะมี triclinic monoclinic orthorhombic แล้วก็ tetragonal แล้วก็ trigonal แล้วก็ hexagonal ก็จะเป็นแล้วก็มี cubic อันก็จะเป็นครบ 7 พอดี ก็จำไว้ก็ได้ว่าถ้าเป็น crystal system เนี่ยจะมี 7 แต่ว่าถ้าเป็น crystal family เนี่ยก็จะมี 6 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงแล้วก็ตัวอย่าง ก็อย่างเช่นถ้าเป็น cubic เนี่ยก็อย่างพวกเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์ก็จะเป็นรูปทรงของ cubic ก็จะอันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ให้เรามารู้จักกับ Crystal System กับ Crystal Family ก็จะประมาณนี้ครับ